สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่สกายวอล์กเชียงแสนกัน ใครที่อยากดูก็มากันเลยครับ โดดซ้อนท้ายขึ้นมาเลย มาถึงหน้าทางเข้าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือหาที่จอดรถซึ่งมีค่ารถ สิบ บาทในการจอด หลังจากนั้นก็ต่อสองแถวขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะหาที่ซื้อบัตรเพื่อเข้ารับชมสกายวอล์กต่อแถวอยู่นานเราก็ได้ซื้อบัตรสกายวอล์กซึ่งมีค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาท สิ่งที่เราได้มาก็จะได้ถุงเท้าสำหรับใส่สวมเข้าไปในรองเท้ากับบัตรผ่านหนึ่งใบ จากนั้นก็เดินทางขึ้นไปเพื่อที่จะใส่ถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อย สภาพมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เป็นไง สีชมพูบ้องแบ้วกันเลยไหมล่ะ หลังจากชื่นชมความน่ารักกันได้ไม่นาน เราก็ต้องเดินทางกันไปสู่สกายวอล์ก เดินต่อแถวกันอย่างกับลูกเป็ดเพื่อที่จะไปโดนตรวจบัตรอย่างกับคนหนีเข้าเมือง หลังจากยื่นบัตรให้ก็อะโชะปั๊มเขาให้ อืออือจากนั้นก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะไปเอ๊ะกับสิ่งนี้ สกายวอล์กอุ้ยมันช่างสูงซะเหลือเกิน นี่แหละที่เรารอยคอ เอ้ย รอคอย อืม บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ มีภูเขาบรรยากาศ ตึกรามบ้านช่องของฝั่งพม่า มีให้เห็นกันสุดหูหูลูกตากันเลยทีเดียว แต่ปริมาณคนก็ไม่ได้น้อยกันเลยซะทีเดียว แออัดอย่างกับรถติดที่กรุงเทพ บ้าเอ้ย นี่คือความสูงจากที่ที่เรามองเห็น <laughs> เป็นไง เสียวไส้กันเลยทีเดียว ใครไหวไปต่อเลย และดูสภาพหน้าของคนที่บอกว่าไปไม่ไหวแล้ว อาการเป็นยังไง
พูดจริงตอนเนี้ยใจสั่นหมดเลยอะไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเขามองไม่ได้สูงสูงไปเชียงแสนไหม
อาการเป็นยังไง สูงมาก
ไม่ไหววะไปเถอะ ผมไม่มองนะ
มีคนไม่ไหวแล้ว ไปกันเถอะ เห็นไหมว่ามันสูงจริง บรรยากาศก็ดีมาก แต่ก็ร้อนด้วยในเวลาเดียวกัน สำหรับใครที่แพ้แดดก็มีร่มให้เช่าคันละยี่สิบบาท แต่ผมเหรอ เออได้หมดอ่ะ อืม เดินโยกย้ายสายเอวได้สักพักขอเซลฟี่สักหน่อย นี่เห็นบรรยากาศด้านหลังนี่ไหม พีคกว่านั้นคืออะไรรู้เปล่า มีปราสาทที่สร้างจากแก้ว มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห แม่ย้อย มันจะอลังอะไรขนาดนั้น สามารถทำบุญได้ด้วย ใครที่มีเหรียญบาทก็เอาหย่อนลงไปได้เลยนะครับ ส่วนผมเหรอ ไม่มี <laughs> เพราะงั้นอด ไปกันต่อ มุมมองที่มองจากสกายวอล์กเข้าไปด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ดูฝูงคนนั่นสิ ดูคนยัวเยี้ยตรงนั้นสิ ส่วนแม่สาวคนนี้ก็เซลฟี่ได้ไม่เลิก เพราะงั้นผมก็เลยหันไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า เห็นป่าเขานั่นหรือเปล่า นั่นแหละคือสถานที่เที่ยวต่อไปของเรา ส่วนใครที่ยังไม่เสียวซ่านกับการเดินบนสกายวอล์กงั้นดูนี่ เป็นไง เสียวพอไหม บรรยากาศมันดีมาก ใครที่ชอบก็โอ้ แนะนำเลยครับผม ไม่ใช่แค่บรรยากาศนะ อืม อย่างอื่นมันก็ดี
ดูหน้าคน คนชวนมา
อย่า
อะโด
ร้อนร้อนตอนแรกหนาวเออพอมาเดินร้อนเพราะมันตากแดดตลอดเลย
มาตากแดดตากแดด แต่ก็โอเค บรรยากาศสวยดี บวกกับว่ามันมีทิวเขาด้านหลัง ให้ดูเรื่อยๆ มันก็เลยแบบ ได้อยู่ได้อยู่
เดินมาถึงปลายทางเราก็ต้องถอดถุงเกิบที่เราใส่เคลือบเข้าไป เพื่อที่จะเอาไปคืนเขา แต่อันที่จริงเราขโมยกลับเลยได้อะเปล่า เออ หิวแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไป เดินมาได้สักพักก็เจอสิ่งนี้เข้าตา อืม ซูชิบนภูเขาอย่างนั้นเหรอ มันต้องโดน ข้างบนนั้นก็มีร้านอาหารต่างๆนานาเป็นว่าเล่น มีทั้งซูชิ ลูกชิ้นทอดผลไม้ น้ำปั่น แม้กระทั่งขนมขบเคี้ยว โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น ส่วนตัวผมน่ะเหรอ ได้สิ่งนี้ ข้าวผัดยังไงล่ะ อาหาร standard ที่ใครๆก็หากินได้ บวกกับซูชิอีกสักหน่อย ลูกชิ้นอีกสักนิดหนึ่ง อืม บอกเลยว่าแซ่บหลายบรรยากาศอย่างนี้ด้วย ถึงเวลาทรมานคุณผู้ชม อาหารอร่อยยั่วๆจ้า เติมพลังกันเรียบร้อยก็ได้เวลากลับ ถึงเวลาไปที่อื่นต่อแล้ว บ๊ายบาย